ก็ขอกราบสวัสดีทุกๆคนเอาไว้ด้วยที่นี้ครับผม วันนี้เราก็จะมาแต่งรูปกันนะครับผม แต่งรูปกันนะครับผมจากแอปนี้นะครับผม แอปนี้นะ เข้าไปเลยครับปุ๊บ รอโหลดแป๊บหนึ่ง นี่กดรูปทั้งหมด เดี๋ยวรูปนี้นะครับผม ปุ๊บ นี่นะครับผม เป็นไงล่ะ หล่อไหมล่ะทุกคน ดูกันเลยรูป ประมาณต้องการพอ แล้วก็คอนทราสต์สักประมาณ นี้ ไฮไลท์เท่านี้ เงาเหรอ เงาตรงต่ำๆคมขาวที่ต้องเยอะ <laughs> หยอกหยอก สักวันนี้ก็พอแล้ว สีดำก็ คุมโทนหน่อยนะผม ทีนี้ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผม กดบันทึกเลยปุ๊บ โอเค เอาละผมถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ผม